ใส่ในกระเป๋าพี่ปันแล้วก็น้องปัน คุณครูใส่ของพี่ปันไปให้น้องปัน
อืมทำไปกี่เล่มคะวันนี้
สอง
สองตั้งใจเรียนไหมคะ
ตั้งใจแต่ของเราพี่ปันยากก็เลยต้องหนึ่งแต่ ของเราเป็นง่ายก็เลยต้อง สอง
อืม รอพี่ปัดแป๊บนึงนะคะ
เอ้าทำไมไม่มีแม่ กับพ่อของคนอื่นล่ะ
อืมพี่ๆเขากลับไปหมดแล้วค่ะ
ยังมีอยู่นั่นไง
ได้ค่ะ
ให้มันเร็วๆ อยากไปเล่นอันอื่นบ้าง จะทำ ทำไม่เป็นอ่ะ
嗯，葡萄，葡萄没收呢，
เหงาเหงา
肯定要把它吃完了。嗯，
ด้วย
刚刚冰冰吃了呀，葡萄不是吗？
ด้วย
老师给冰冰吃，冰冰不吃你家。你爱脏，冰冰不拿，脏丢，一丢。